เมย์ พิชญ์นาฏรีวิวผัวที่ดีคือแบบไหน หลังแต่งงาน ไฮโซบิ๊กครบรอบ 3 เดือน ขอออกมาการันตีตัวเองเลยว่าชีวิตหลังแต่งงานแฮปปี้มากเวอร์สำหรับคู่ของเมย์ พิชญ์นาฏกับหวานใจนักธุรกิจโปรไฟล์หรูบิ๊กอัครวัฒน์ คงศิริการ เมื่อล่าสุดนักแสดงสาวซุปตาได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมเมพิชีเขียนโพสต์รีวิวบอกเล่าเรื่องราวแห่งความสุขหลังผ่านระยะเวลากว่า 3 เดือนที่ได้เปลี่ยนสถานะจากคำว่า คนรัก สู่การเป็น คู่ชีวิต อีกทั้งงานนี้เมพิชญ์นาฏยังมอบคำนิยามสั้นๆเกี่ยวกับบิ๊กอัครวัฒน์สามีของเธอแนบมากับโพสต์ดังกล่าวด้วยว่า ผัวที่ดี ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆรวมถึงเพื่อนพ้องที่ผ่านมาเห็นโพสต์นี้ทั้งฟินทั้งเอ็นดูในความรักของทั้งคู่กันหนักมากเลยทีเดียว ผัวที่ดีคือผัวคนนี้แหละ แต่งงานมาครบ 3 เดือนแล้วค่ะ Happy 3 month anniversary ขอบคุณสามีที่น่ารักมากๆ ในเกือบทุกวันไม่สบายพาไปหาหมออยากดูคอนก็พาไปช่วยเลี้ยงหมาเลี้ยงหลานมีของขวัญให้ในทุกวันสำคัญอดทนแม้ในวันที่เราไม่น่ารักขอให้สามีน่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะรักๆขับให้หัวใจสีดำ Big AKIWATT ปลอให้ภาพเล่าเรื่องวันอวดหลัวก็ว่าจะไม่รัก